ไม่ก็ทุกคนนั่นมันฟอนเทนใช่ไหม ซึ่งทุกคนฮะ โอเคไงก็ตามสวัสดีผู้ชมเราอยู่กับผมสงกรานต์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Genshin Impact กันต่อนั่นเองเนาะซึ่งภายในคลิปนี้ฮะในที่สุดก็ได้มีการอัปเดตฟอนเทนมาแล้วนั่นเอง ซึ่งผมจะทำอะไร เห็นน้ำตกนั่นไหม คือจริงๆ แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปได้นะ แต่ เอากดผิด คือแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปได้นะทุกคน แต่ว่าผมจะปีนน้ำตกนั่นเอง ชึบ ลงไปด้านล่างเลยฮะ อันนี้เป็นขอบของทะเลทรายสุเมรุส่วนบนตรงนี้เนาะ ซึ่งนั่นแหละคือต้องมาเล่น โอ้เดี๋ยวนะมีเฮ้ยมีอันนี้มาใหม่ด้วยเหรอเนี่ย โอเค อ่ะฮะรู้แล้ว อ่ะฮะ อ๋อ คือเป็นแบบใต้ดินอ่ะฮะ น่าจะเป็นอันนี้ฮะ แต่เราว่านี้ดีกว่า เราไปฟอนเทนกันเลยฮะ สุเมรุจะ bye bye สุเมรุแล้ว ชึบ แต่เมื่อกี้คือได้ Primogem นิดนึงด้วยนะ นี่ จากการดูไกด์ฮะ ได้มาเม็ดสองเม็ด ชึบ แต่ว่าเสียงน้ำตกคือดังมากอะทุกคน โอ้สวัสดีคุณเต่า ทุกคนเสียงน้ำตกคือดังมาก มาเปิดตรงนี้กันฮะ เสกมา ชึบ โอ้ my god คือแบบน้ำตกอะไรมันจะดังขนาดนี้วะ โอเค ไปกันเถอะ นั่นฮะ โอ้ my god ผมจะปีนน้ำตกอ่ะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว300 เมตรมันแค่นี้เองเหรอ ผมนึกว่าแบบมันจะสูงมาเหมือนดราก้อนสปายซะอีก โอ้มาโดแค่นี้ก็ easy อยู่ทุกคน มาละ
After crossing all that sand and water, we finally made it! Oh, this must be Fontaine's port.
ฮะก็ท่าเรือฟอนเทนไง
Everything looks so
อันนี้คือข
advanced in Fontaine.
อตัดละกันนะทุก คน
Paimon's right.
โอเค หลังจากที่มันคุยมาเมื่อกี้ มันได้เวลาแล้วทุกคน มันได้เวลาเป็นลิงแล้วเราจะปีนน้ำตกนี่ละกัน คือเป้าหมายของผมคือผมจะไปเปิดไอ เสาด้านบนนี้เนาะ ซึ่งเอาตรงน้ำตกนี้เสียงน้ำตกนี้มันหนวกหูมากเลย เสียงมันแบบ โอ้โห แต่นี่คือ300 เมตรแล้วใช่ไหมทุกคน ผมว่า300 เมตรภูเขาหรือเย่บางลูกยังสูงไปอีกนะ <laughs> ไม่เห็นสูงเหมือนที่โมไว้เลย <laughs> ปาแล้วว่าเราปีนเลยละกันทุกคน ชึบ เราจะอย่างนี้ แล้วเราก็จะอย่างนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรยาก เฮ้ย เดี๋ยวไม้ใหม่หรือเปล่า โอ้โหลดแป๊บนึง เฮ้ยไม้ใหม่แฮะไม้ลินเดนนะฮะ โอเค ชึบขึ้นไปก่อน เราจะค่อยๆปีนอย่างนี้อ่ะฮะ ชึบ แล้วก็ ทางนี้ขึ้นมานิดนึงผมจะไม่ใช้คิราระนะทุกคนเพราะใช้คิราระมันจะคลิปนี้จะน่าเบื่อไปเลยทุกคนนะ เราจะใช้ปู่จงนี่แหละปีนแล้วผมจะไม่เสกเสาปู่จงด้วยเอาดิ ชึบ ขึ้นไป เงียบ มาฮะ นี้ ตรงนี้เราต้องพักตรงนี้หน่อย เราจะเอียงขวามาแล้วเราไปพักบนติ่งตรงนั้นฮะ ขึ้นไป ค่อยไต่ไปฮะ จะมาพักบนติ่งตรงนี้ ชึบชึบ โอเค พัก stamina แป๊บนึง ชึบ ขึ้นไป <coughs> เราจะเอียงซ้ายฮะ เราต้องเอียงซ้ายละเพราะไม่งั้นคือเราจะชนกับด้านบน ขึ้นไปเลย ไป นี่เหมือนจะพักได้ปะไอ้แง่งตรงเนี้ยไอ้ซอกหินตรงเนี้ย หรือเปล่า <coughs> น่าจะพักได้ไหม ได้ไหมได้เฮ้ยได้ตรงนี้พักได้ ได้ปะจงยืนปู่จง <coughs> ปู่จงยืนไม่ได้โอเคพักไม่ได้ฮะต้องไปต่อ ตรงนี้ น่าจะใกล้ถึงแล้วตรงนี้ ขึ้นไป ผมไม่กล้าแดดนะถ้าแดดคือผมตกมาแน่ๆทุกคน <coughs> ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ไม่ใช่ว่าตรงนี้มันมีกล่องนะทุกคน ชึบ มีกล่องไหมไม่น่ามีง่ายๆหรอกผมว่า ชึบ ใครเขาจะเอากล่องมาซ่อนตรงนี้กันทุกคนชึบโอ้โหไม้บักด้วย เยี่ยม นี้ฮะ ถึงแล้ว โอเคเปิดเสาวาร์ป นี่ผมต้องปีนขึ้นไปใช่ไหม อ่ะปีนขึ้นมา เราจะปีนยังไง มันจะเป็นอย่างนี้ ฮะ แล้วผมปีนขึ้นไปไม่ได้เหรอ เหมือนเขา นึงนะ เหมือนเขาแบบ เอ๋ อ๋อ คือเราไม่สามารถปีนขึ้นมาโดยธรรมชาติได้อะเพราะตรงนี้คือแบบโครงสร้างอย่างเงี้ยเราไม่สามารถปีนขึ้นแบบพี่เลนได้นะเรามามุมนี้ดิ มุมเนี้ย งี้คือนี่ไงทุกคนเรามันปีนขึ้นไม่ได้ คือแต่ว่าไงก็ตามเราก็ปีนขึ้นน้ำตกได้แล้วนั่นเองก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาปิดคลิปมีมของผมนั่นเองใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผู้ชมนะถ้าเกิดแล้วก็ทุกคนคิดยังไงกับฟอนเทนก็มาคอมเมนต์ได้ด้านล่างได้นั่นเองเนาะซึ่งนะฮะซึ่งก็คือผมปีนน้ำตกเสร็จละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะแล้วเจอกันบ๊ายบายครับผม